สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ต่อจาก อี พี หนึ่งครับ เมื่อวานบ่บกครับมื้อนี้บกแล้วครับพี่น้องมาเด้อมาเก็บปลานำกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมานี่ครับเตรียมตัวลงแล้วครับพี่น้อง ไปไปไปเก็บปลาครับพี่น้อง มาเก็บปลาครับนี่ กำลังลงเลยครับพี่น้อง ปลากับบ่ตัวใหญ่ปานใดมีแต่ปลาเข็งกับ ปลาซิวครับปลาคอก็ตัวซ้ำแขนนี่แหละพี่น้องตัวละโลนี่หายากครับพี่น้อง บ่อมันตื้น มาพี่น้องอีสานบ้านเฮา เขาหน้าปลาแล้วก็ ปลาอยู่หน้าก็ต้องสา มากินแหล้วพี่น้อง สูบสะมื้อนี้ สูบสองมือแล้วพี่น้องนี่มือที่สองครับ มือที่สองจังได้เก็บพี่น้อง น้ำมันหลายครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมาเด้อทางไกลทางไกลครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาเก็บปลาซอยนะครับพี่น้องสิต้มปลาก้อยปลาสู่กินครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ เช้านี้ก็เก็บปลาแต่เช้าเลยครับพี่น้องมามาครับผม หาสิแล้วก็เก็บเที่ยงแล้วพี่น้อง ปลาดุก ก็หลายอยู่พี่น้องปลาดุกแต่ว่าเอายากแน่ครับ หมุนขี้ตมครับพี่น้องต้องระวัง ปลากระเดิดนี่หลายครับพี่น้องปลากระเดิดมาครับพี่น้อง มากินย่างปลาคอ ก้อยปลานำกันเด้อมื้อนี้ครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ กับอีสานบ้านนา กับช่องสุรศักดิ์อยู่เย็นนะครับมาเด้อครับ อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องมามามา มาครับพี่น้องมานี่ บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินครับ เสียสมๆสิย่างไปไสน้อเสียสมๆนี่ ได้เรื่องบ่น้อเก็บปลามื้อนี้ มาครับพี่น้องมาครับสุขุสุคน ทักทายพี่น้องทางไกลทางไกลครับว่าไทยว่าลาวครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุคนครับ เก็บภาพบรรยากาศมาสู่ปลาอยู่หน้าครับพี่น้องเก็บมาฝากตอน พี่ตอนน้องที่อยู่ ต่างประเทศในประเทศที่บ่ได้กลับบ้านเฮาครับอีสานบ้านนาครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ ได้อยากได้กินอยู่พี่น้องมื้อนี้ พอสมควรครับ โอ้ พ่อใหญ่เราเฮ็ดหยังกับพ่อใหญ่งมเอาปลาดุกว่าพ่อใหญ่นี่ อืมได้แล้วครับปลาเข็งปลากระเดิดครับ สุดยอดครับพี่น้อง มาครับ ได้แล้วก็สิเอาขึ้นไปล้างนะพี่น้องบัด ขึ้นไปล้างก่อน เดี๋ยวมันสิตายเบิดพี่น้องมามาเบิ่งน้ำกันครับผมนี่ครับ มาเสียสมๆโยกขึ้นมา อ่าได้แล้วก็สิเอามาย่างนะบัดพี่น้องนี่ ย่างแซ่บๆพี่น้อง ห่อนๆเลยครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องมาเด้อสุขูสุขคนครับ ย่างปลาขอแซ่บๆครับ ครับแจ่วสมๆเผ็ดๆพี่น้อง กินน้ำกันครับ แซ่บๆครับผมสุขูสุขคนเด้อมาเด้อครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับ